ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ผมขอยืนยันต่อพี่น้องประชาชนและกำลังพลทุกนายว่าการหยุดยิงในครั้งนี้ เป็นการเปิดโอกาสให้ใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี ในเวทีทางการทูตเพื่อกลับเข้ามาแก้ปัญหาร่วมกันอีกครั้ง รัฐบาลและกองทัพ จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ตัดสินใจทุกขั้นตอนบนข้อเท็จจริง โดยยึดถืออธิปไตยศักดิ์ศรีของชาติความปลอดภัยและการใช้ชีวิตที่เป็นปกติสุขของประชาชน ผมขอขอบคุณทหารทุกนายและพี่น้องประชาชนชาวไทย ที่ยืนหยัดเคียงข้างประเทศชาติและกองทัพไทยด้วยความเข้าใจและเข้มแข็งในช่วงเวลาสำคัญของประเทศชาตินี้ ขอบพระคุณครับ
ไหนบอกว่าจะ ทำลายกองทัพเขมรให้ สิ้นสภาพ แต่ทำไมวันนี้ถึงจะต้องไปเจรจาล่ะครับ หลอกประชาชนคนไทยทั้งประเทศหรือเปล่าครับ
นักรบเดือดแล้วลั่นถามไหนบอกซัดเขมรให้สิ้นสภาพเป็นปรปักษ์ไปเจรจาหยุดทำไมแค่ลั่นฝากถึงกองทัพอย่ายอมเพราะเขมรทำให้สูญเสียคนในครอบครัวล่าสุดหยุดประสาอะไรทหารไทยโดนอีกแล้วขาที่ 10 หลังจากการเจรจาหยุดปะทะที่ชายแดนระหว่างพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกเตียสเรหารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาต่อมาที่โรงแรมชาเทรียมจันทบุรีพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ได้มีการกล่าวภายหลังการลงนามข้อตกลงการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ว่าตลอดช่วงเวลาการปะทะตามแนวชายแดนที่ผ่านมารัฐบาลและกองทัพได้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้หลักการที่ชัดเจนและไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือการปกป้องอธิปไตยความปลอดภัยของประชาชนและเกียรติภูมิของประเทศชาติขอเรียนอย่างตรงไปตรงมาว่าสถานการณ์ครั้งนี้เริ่มต้นจากการใช้อาวุธของกัมพูชาซึ่งส่งผลให้กำลังพลของเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตกองทัพจึงจำเป็นต้องตอบโต้ภายใต้สิทธิในการป้องกันตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศและภายใต้หลักการทางทหารสากลอย่างเคร่งครัดพลเอกณัฐพลกล่าวอีกว่าทั้งนี้การพิจารณาหยุดนั้นไทยได้มีการกำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจน3ประการเพื่อให้เกิดความสงบอย่างแท้จริงยั่งยืนดังนี้ 1. ต้องมีการประกาศหยุดอย่างเป็นทางการและจริงใจซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ประกาศไว้ในที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนว่าจะหยุดตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2568 เวลา 22 นาฬิกาโดยไม่มีเงื่อนไข แต่ฝ่ายไทยพิจารณาแล้วเห็นว่าการหยุดที่จะเกิดความยั่งยืนต้องเกิดจากทั้งสองฝ่ายได้มาพูดคุยกันอย่างจริงใจ จึงเป็นที่มาของการประชุม GBC ในครั้งนี้ และจัดทำแถลงการร่วมระหว่างไทยและกัมพูชา เพื่อเป็นหลักการสำคัญในการแก้ไขปัญหาระหว่างสองประเทศแบบทวิภาคีอย่างแท้จริง พลเอกณัฐพลกล่าวอีกว่า 2 การหยุดต้องเกิดขึ้นจริงและต่อเนื่อง ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงร่วมกำหนดมาตรการสำคัญได้แก่ให้ทั้งสองฝ่ายหยุดตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาของวันนี้ 27 ธันวาคม 2568 และประเด็นที่สำคัญที่สุดให้ทั้งสองฝ่ายยังคงกำลังทหารในพื้นที่ระดับปัจจุบัน โดยต้องไม่มีการเคลื่อนย้ายหรือเสริมกำลังเพิ่มเติมเข้าหากัน และไม่มีการโจมตีหรือยั่วยุซ้ำ ให้ติดตามเฝ้าสังเกตการการหยุด 72 ชั่วโมง เพื่อยืนยันว่าการหยุดเกิดขึ้นจริง และมีความต่อเนื่อง ก็ต่อเมื่อสถานการณ์สงบลง ประชาชนจะสามารถกลับเข้าสู่ที่พักอาศัยได้อย่างปลอดภัย จากนั้นจะมีการปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง 18 นาย ทั้งนี้เป็นไปตามหลักสากลที่กำหนดให้ปล่อยตัวเมื่อสิ้นสุดความเป็นปรปักษ์ และบอกอีกว่านอกจากรายงานผลการปฏิบัติการทางทหาร กองทัพสามารถควบคุมภูมิประเทศสำคัญ ที่กระทบต่อประชาชนตามที่กำหนดไว้แล้ว การเสียสละชีวิตของทหารไทยหลายนายในครั้งนี้จะต้องไม่สูญเปล่า แต่ในขณะเดียวกันเราต้องคำนึงถึงปัจจัยระดับยุทธศาสตร์ด้านอื่นๆ เช่น ด้านเศรษฐกิจ ภาพลักษณ์ และความชอบธรรมของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศที่สำคัญยิ่ง ในฐานะที่ตนเป็นผู้บังคับบัญชาที่ตระหนักอยู่เสมอ คือชีวิตของทหารที่ต้องเสียสละเพื่อพิทักษ์ไว้อธิปไตยของชาติ ในฐานะที่ตนเคยเป็นทหารมาก่อน ย่อมรู้ดีว่าทหารทุกนายถือว่าการปกป้องประเทศชาติเป็นหน้าที่และเป็นเกียรติสูงสุด แม้จะต้องเสียสละชีวิต พลเอกณัฐพลกล่าวอีกว่าสำหรับกลไกที่จะนำไปสู่การปฏิบัติจริง และการตรวจสอบการปฏิบัติได้แก่ คณะผู้สังเกตการอาเซียน AOT ซึ่งเป็นกลไกความร่วมมือของอาเซียนในการรักษาความมั่นคงของภูมิภาค และสำนักงานประสานงานชายแดนของทั้งสองประเทศ ซึ่งจะเป็นกลไกระดับพื้นที่ ขณะเดียวกันในระดับนโยบายจะมีการสื่อสารโดยตรงผ่านสายด่วนระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสองฝ่ายในกรณีจำเป็น ผู้แทนระดับสูงทั้งสองฝ่ายจะลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน พลเอกณัฐพลกล่าวว่านอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดให้ทีมสื่อสารทั้งสองประเทศทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อปกป้องข่าวบิดเบือน และการให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชน ซึ่งต้องยอมรับว่าข่าวบิดเบือน ข่าวปลอม และข่าวยั่วยุที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายทำให้การแก้ไขปัญหาในทุกระดับมีความยากขึ้นมาโดยตลอด 3. มีเจตนาตั้งใจสุจริตในการแก้ไขปัญหาทุ่นระเบิดซึ่งเป็นประเด็นด้านมนุษยธรรม ที่รัฐบาลให้ความสำคัญมาโดยตลอด ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงเห็นพ้องในแนวทางลดความตึงเครียด และกำหนดกลไกปฏิบัติที่ชัดเจนผ่านคณะทำงานร่วมด้านการเก็บกู้เพื่อมนุษยธรรม หรือว่า JTCF เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีระบบปลอดภัยโปร่งใส ทั้งนี้ขอย้ำว่าจะต้องมีการเก็บกู้ทุนให้แล้วเสร็จทำให้พื้นที่มีความปลอดภัย ก่อนที่จะมีการสำรวจและจัดทำหลักเขตในระยะต่อไปพลเอกณัฐพลค่ะยังมีการบอกอีกว่านอกจากเงื่อนไข3ประการที่จะทำให้การหยุดเกิดขึ้นได้จริงและต่อเนื่องแล้วข้อตกลงฉบับนี้ยังคงรักษาสาระสำคัญตามข้อตกลงทวิภาคีระหว่างไทยและกัมพูชา คือการปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ อาชญากรรมไซเบอร์ และการค้ามนุษย์ ซึ่งจะต้องมีการดำเนินการต่อเนื่องต่อไป และก็บอกว่าสำหรับประชาชนชาวไทยเข้าใจถึงความรู้สึกโกรธเจ็บปวดและความห่วงใยชาติบ้านเมือง รัฐบาลไม่เคยมองข้ามเสียงเหล่านี้ และไม่ได้ประมาทบทเรียนจากความสูญเสียที่ผ่านมา ขอแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อกำลังพลทุกนาย ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญอดทนเสียสละรวมถึงครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตการสูญเสียของท่านไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขในรายงาน แต่เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของรัฐบาล ที่จะดูแลเรื่องสิทธิสวัสดิการเยียวยา การดูแลผู้บาดเจ็บและครอบครัวในระยะยาว รวมถึงพิจารณาดูแลกำลังพลหลังการรบด้วยความจริงจังต่อเนื่องและเร่งด่วน และก็ยังมีการกล่าวว่าขอยืนยันต่อประชาชนและกำลังพลทุกนายว่าการหยุดในครั้งนี้เปิดโอกาสให้ใช้วิธีแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีในเวทีทางการทูตเพื่อกลับเข้ามาสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกันอีกครั้ง รัฐบาลและกองทัพจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตัดสินใจทุกขั้นตอนบนข้อเท็จจริงโดยยึดถืออธิปไตยศักดิ์ศรีของชาติความปลอดภัยและการใช้ชีวิตปกติของประชาชนขอบคุณทหารทุกนายและประชาชนชาวไทยที่ยืนหยัดเคียงข้างประเทศชาติและกองทัพด้วยความเข้าใจและเข้มแข็งในช่วงเวลาสำคัญของประเทศชาตินี้ อย่างไรก็ตามเรื่องของการเจรจานี้ค่ะก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยที่มีการไปเจรจาหยุดในครั้งนี้มองว่าเพราะเขมรไม่น่าไว้วางใจ เจรจาตกลงไปเขมรก็พร้อมที่จะละเมิดอยู่เรื่อยๆและบางส่วนค่ะก็มีการย้อนกลับไปที่คำประกาศของกองทัพก่อนหน้านี้ที่บอกว่าต้องกำจัดกัมพูชาให้สิ้นสภาพการเป็นปรปักษ์แล้วทำไมถึงยอมไปคุยเจรจาหยุดเสียได้ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของคุณกรกฎเกตแก้ว อดีตนักรบหลายสมรภูมิ หน่วยกองร้อยทหารพรานจู่โจม 911 ค่ายปักธงชัย ได้มีการออกมาแชร์โพสต์ว่าไหนบอกประชาชนว่าจะทำให้เขมรสิ้นสภาพเป็นภัยคุกคามต่อประเทศชาติจู่ๆไปเจรจาหยุดปะทะกับมันเฉยเลย พร้อมกับมีการอัดคลิปค่ะพูดถึงเรื่องนี้อย่างดุเดือด โดยเราจะทิ้งท้ายข่าวนี้กันไปด้วยคลิปนี้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปล่าสุดค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 12:49 น.วาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการออกมาโพสต์ว่าก่อนเที่ยงก่อนหยุดทัพภาคที่2เผยทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดอีกหนึ่งสัตตสมศรีสะเกษ
ไหนบอกว่าจะ ทำลายกองทัพเขมรให้ สิ้นสภาพ แต่ทำไมวันนี้ถึงจะต้องไปเจรจาล่ะครับ หลอกประชาชนคนไทยทั้งประเทศหรือเปล่าครับ ดูทีครับ พี่น้องประชาชนคนไทยเรา สูญเสียเพราะว่าเขมรเนี่ยยิงปืนใหญ่ยิง BM21 เข้ามากี่คนแล้วบ้านเรือนถูกทำลายไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ทหารของเราสูญเสียไปเท่าไหร่แล้ว ทำไมวันนี้เรายังจะต้องไปเซ็นสัญญาหยุดยิง เพื่อให้มันตั้งหลักให้มันนำอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มันนำกำลังพลเข้ามาประชิดแนวชายแดนเข้ามาโจมตีเราอีก หลอกลวงประชาชนหรือเปล่าครับที่บอกว่า เราจะทำให้กองทัพกัมพูชานี้สิ้นสภาพจึงจะหยุด วันนี้ผมก็เสียใจนะครับนี่พี่สาวของผมนะครับก็อพยพมาที่ศูนย์อพยพแล้วก็ มาเสียชีวิตนะครับ โดยที่ไม่ได้กลับ ไปที่บ้านเลยเพราะว่าเหตุการณ์ยังตึงเครียดอยู่นะครับจะเข้าบ้านตัวเองก็เข้าไม่ได้ อยากจะให้ทางกองทัพนะครับทางรัฐบาลเนี่ย ถล่มโจมตีรบเต็มรูปแบบ ทำให้กองทัพกัมพูชานี้สิ้นสภาพไปเลย ไม่ใช่มาเจรจาไม่ใช่ว่ามาตกลงกันหยุดยิงเพื่อให้มันมีกำลัง ให้มันได้เสริมอาวุธเข้ามาให้มันได้ เพิ่มกำลังพลเข้ามาอาวุธยุทโธปกรณ์และอาหารการกินเข้ามาประจำแนวชายแดนแล้วก็ถล่มเราอีกแบบนี้ เขมรเชื่อไม่ได้หรอกครับ ไม่ต้องไปเจรจาครับ คนไทย แนวชายแดน ไม่ต้องการให้เจรจาต้องการให้ถล่มโจมตีให้มันสิ้นซากไปเลยครับ ฝากด้วยนะครับนายกอนุทิน และก็พลเอกณัฐพล รัฐมนตรีกลาโหม คนไทยรอดูอยู่นะครับ อย่าทำให้คนไทยผิดหวัง ครับ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493